สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนะคะ บรรยากาศเช้านี้ค่ะ ลมวอยๆ หนาวเย็นค่ะ อากาศค่อนข้างดีเด้อค่ะ บ่มีแดดนะคะ มีแต่ลม ฝนน่าสิตกอยู่ทางอื่นค่ะ เมื่อวานนี้รัตนบุรีบ้านผือนะคะ ตกนิดเดียวพี่น้อง บ่พอจืนบ่พอแฉะ เดี๋ยวมาเหมือนกันว่าวันนี้สิเฮ็ดหยังดอกพี่น้อง เดี๋ยวกลับไปเบิ่งนำกัน ไปเลยค่ะ นี่เก็บผักติ้ว ผักติ้ว พุ่นมันมาแล้วพุ่น มันมาแล้วพุ่น ส่วนมันตะแหลงมันบ่มา มันลีลา พามันโหดผัดดอกไม้นี่แล้วลูกแล้ว
ลงคลิปให้แม่แหน่
เออ มาทายกี่แม่แม่นะ เอาหูดหูดเห็นมันยายสู้เราเห็นนะเห็นบ่นะ ใส่กับตาเฮาเด้อ โอเคบ่ ผ่าเร็วๆ เอาเก็บใส่กับตาลูกพี่
เด็กบ้านนอก
ฮะ
วิถีเด็กบ้านนอกว่าจังสิ
ว่าท่านได้หอดอาบน้ำเนี่ยนะพุ่นค่ะ คนตัดอยู่พุ่น เขาก็ต้องห้านลงจังสิละเนาะต้นมันจังสิบ่สูงใหญ่แห้งเนาะ
ปลิลงสิเรือ
เออตัวเห็นต้นอยู่สวนเขาบ่
แต่เขาหวงเนาะ
กะผาขึ้นจอยใต้แอดแลด
ใต้กับสร้างบ่เกี่ยวกัน
เออ
ทีที่ล้างหันเนาะ
<laughs> อืมแต่แม่นกูอยากมีมือกล่องเด้ เมนูเด็ดกับต้มใช้ปลาคอกะแสบได้เนี่ย ได้เต็มกระตาละปักจาถือกระตาไปลูก โอ้ พ่อใหญ่จัดเปอร์ มาถือกระตา นั่นอืม ใส่ง่ายแห้งไว้ลูกใส่ก็ได้ หัวเด้อ พ่อใหญ่หันมาใส่กล่องแน่ พ่อใหญ่อยู่หม่องใด
เราจะทำแม่ก่อนเราจะทำตัวแม่ก่อน
อ้าวฝากเอาใส่ถุง
นะ
ฝากเอาใส่ถุงสิเดี๋ยวไปฝากยาย เดี๋ยวไว้เจ้าของน้ำ ไปปนไปส่งตาทอง ปนไว้ให้กินอันนี้มีแต่ใบได้นี่สุกี้โอ้ยเนี่ยกินเบิดพี่น้องเอ้ย เป็นแม่กูอยากเด้ พอแล้วป้ามานี่ป้า
ปะ
เอาลงลงลงจากนี้ โอ้ยโอ้ย
อยู่ลำโพง
เหลือไว้ซ้ำนี่เด้อค่ะไว้เห็ดกินนอนนี่ก็สิเอาไปแจกเพิ่นเอาไปฝาก
อืมถ้าจะซื้อ
เอาจัดสิถือเอา ถือกับถือ เอาไปค่ะ
ค่ะ
อะไรหวานเจี๊ยบฮะปากแปร กินยังอีกกินแป้นผัก
อะไรเจี๊ยบ
พี่อิงปิดเทอมแล้วเด้อค่ะ
กินโชว์หน่อย
พี่อิงปิดเทอมแล้วติลูก
อ่ะเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ
ไหนไหนกินโชว์หน่อย
หวานเจี๊ยบกินต้นไม้
โอ้ยเนาะ
หวานเจี๊ยบ
เก็บพี่อิงสิเก็บลูกมันให้น้องกินเด้อค่ะ
ไหนไหนคนเอานี่
ผลไม้ไว้เด็ก
คนบ่า
ต้นมอนนี่เป็นมอนหน่วยใหญ่อยู่เด้อพี่น้อง พี่นี่บ่ค่อยเป็นหน่วยปานใด
เออ
เก็บได้บ่ล่ะพี่อิง นี่เด้พอได้อยู่นี่
พี่น้องคะถ้าถ้ามันเป็นสีอย่างสีแสดงว่ามันจะหวานแต่ถ้ามันเป็นสีแบบมันจะเสียบ มันสีเปรี้ยว ไหนจัดกินหวานเจี๊ยบให้ดูหน่อย พูดก่อนหวานเจี๊ยบ มันเจี๊ยบ
อืม
หวานเจี๊ยบด้วย อันเจี๊ยบ
เอาอีกบ่นี่เอา กินเป็นเนาะสูไหม เอาเก็บ
นี่ น้องเอ็งสิอยากได้หน่วยหวานหวาน
เอาเขากินให้มันอิ่มหวานเจี๊ยบโอ้ยปากแปะ
อันเจี๊ยบ เอาเจี๊ยบ เบิ้งนี่
ปากปากเป็นสีบ่มาเนี่ย
กระบัก
แลบลิ้นดู
เอาเปรี้ยว
มาจัดเปิด
เอาเปรี้ยว
เอาดึงไว้สิเอาอีกไหมเนี่ย
เอา
เอาดึงไว้ให้น้องน้องยังไม่อิ่ม
เออ เปรี้ยว พี่น้องอันนี้คือบ้านซุกแก นี่ เบอร์รี่เหมือนเบอร์รี่
มอนเบอรี่ม่อนม่อนลูกมอนลูกมอน นะคะ หลายอยู่เด้
อิ่มยัง ยังไม่อิ่ม เร็ว
จัดกระเพรากินเป็นหยังพี่กองพี่เมื่อย
รีบกิน
แต่งโต้ยามได้กันหยัดในเงียบเลย เดี๋ยวมันรอ รอไหมอ่ะวันเนี้ย
นี่นี่เร็วๆจะหมดแล้วนี่นี่เลย
เป้อวันนี้เป้อรอไหมลูก บ่ตอบข้าจะกินเด้อพี่น้อง
ยังไง งานนี้ ต้องตีแล้วมัน
อุ้ยลมเย็นเย็นพี่น้อง อันนี้พากันมาเก็บมอนอยู่สวนเด้อค่ะ
อาจารย์กินโชว์เปรี้ยวจี๊ดให้ดูหน่อย ดูสิเปรี้ยวจี๊ด again
มองมองแม่สิมองแม่
เปรี้ยวจี๊ด เปรี้ยวจี๊ด
<laughs> คนนี้ยังจังเป็นจังสิ เมื่อวานนี่ฝนก็บ่ตกแห้งปานใดเด้อพี่น้องก็เลยไถบ่ได้
หวานเจี๊ยบ
แต่ฝนตกลงแห้งกว่านี้ก็สิไถปลูกมันแหละเด้อค่ะ
หวานเจี๊ยบก่อน
ดินบ่เปียกบ่หยังเลย
มามาพี่น้องมามามากินกินที่เจอไอ้ มานอนกับแกแต่มามากับเที่ยง
เอิ้นเขากินตำส้มบ่ได้ให้ไปฮ้องเพลง มาเด้อพี่น้องกินข้าวปุ้นนำกัน
ไปแล้วพี่ยอม ไหนอ่ะแม่ปลา
อิหยัง
ไหนอ่ะปลา
ป้าหยัง
น้ำปลาล่ะแม่ ใส่น้ำปลาให้กันหน่อยหนูกินน้ำปลานี่
เอากระปุนมาเบิ่งคือเผ็ดๆนี่ กินอีหยังว่าให้หมู่เขาฟังนำแหน่กินอีหยัง มาเด้อพี่น้อง
เอาเด้อพี่น้อง
มากินหยัง อืมขมสับ มากินตำมากินข้าวปุ้นนำกัน
อืม